สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์อีกแล้วค่ะ วันนี้ค่ะ พบกับเจ้า Honda
นี่ครับแฟนคลับจอไรเดอร์มาจากจอไรเดอร์นะ
CT 125 นี้มาจากเอ่อคลิปวิดีโอพี่จอห์นไรเดอร์นะคะ ต้องกราบขอบคุณคุณพี่มาก ๆ เลย เข้ามาติดตั้งกับ Honda CT 125 นะคะ กับไฟสปอตไลท์ตัว 60 วัตต์จากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ CT เนี่ยมี 3 ลำแสงแต่คือ park ไฟไม่ได้เนื่องจากประกับ แต่ถ้าอยากจะให้ park ก็คือใช้ที่ระบบนิ้วอะเนาะ
ใช่แต่อยากจะอยากจะพังจริงนะครับผมร้านแต่งน่าจะมีนะ
เป็นระบบนิ้วเอา
ไปลองทำดูนะครับผมฮะซื้อประกับของฟอร์ซ่าเจนหนึ่งนะหมูอ้วนอ่ะมันจะมีตัวพักไฟตัวเนี้ยนะครับผมฮะแล้วก็แปลงเอาได้เลยนะฮะ
อ่า ลองดู ตำแหน่งพี่ขวัญเลือกติดตั้งให้เป็นตำแหน่งนี้จ้าสวยจังเลยพี่ขวัญระบบไฟเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยเปิดสีขาวค่ะ
คันแดง หน้าตาสวยจ้ะ อ่าสีขาวครับ
ค่ะ แล้วก็สีเหลืองค่ะ
สีเหลืองแยกได้นะ
ค่ะ แล้วก็ไฟสูงจะเป็นครึ่งขาวครึ่งเหลือง
อ่า ใช่ครึ่งขาวครึ่งเหลืองนี่นะ
อ่าอยู่ที่ระบบมือ
เดี๋ยว ให้ดูให้ชัดเลยกว่า CT อาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะ เพราะว่ารีวิวจากฟอร์ซ่า
ใช่ค่ะ เดี๋ยวให้ดู
อ่าเห็นภาพกันดีกว่านะ
เห็นภาพไฟอืมปิดก่อน
อ่ามา อันนี้อ่าสีขาวเลย
เปิดสีขาวค่ะ
อ่าเปิดสีขาวแล้วก็เวลามองทางไม่เห็นเปิดเปิดสูงเปิดสูงที่ประกับได้เลยเห็นไหม
ปึ้ง นี่ค่ะ
อ่ารถมาแล้วก็ปิดให้เขา
ปึ้ง
อ่าใช้ไฟให้มีประโยชน์นะฮะแล้วก็อย่างกลางวันเนี่ยเราอยากเคลียร์ทางนะเปิดนี่เลย
ใช้ความเร็ว touring
touring นี่สาย touring นี่ครับสีนี้นะครับ
จะเป็นสีเหลืองแบบนี้เลย
พักไฟได้ไหมพักไฟได้อีกนะครับผมนี่พักไฟที่นิ้วได้เลยขอทาง
อยู่ระบบมืออะระบบมืออะอ่ะ
สีเหลืองเอาเปิดสีขาวแล้วพักไฟอ่าเดี๋ยวเปิดสีขาวนะครับผมพักไฟได้ หรือเปิดค้างก็ได้นะอ่าเห็นไหมเปิดค้างได้หมดรถมาก็ปิดอ่าเรียบร้อย
ปึ้ง ปึ้งได้หมดนะคะนี่เป็นประมาณนี้เลยระบบไฟใช้ง่ายค่ะนะคะ
ชัด
รับประกันอยู่แล้วนะคะ จริงๆอะเราบอกว่าสามเดือนแต่มีลูกค้าตั้งแต่ 30 วัตต์ไปเดียวก็ยังเข้ามาสวิตกันอยู่เลย
ๆอ่าสวิตช์กันแบบนี้นะให้ดูสวิตช์ด้วยนะ
สวิตขวานอีกแล้ว นี่
โอเคคร่ับ
นี เอาละลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์หรือรายการอะไรจากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยระบบไฟขอให้ไว้ใจขวัญนะจ๊ะ โอเค สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณอามากนะครับผมที่ติดตามนะครับ